Demon here, right?
มาเช็ดมากูว่านะ มันถึงเวลาคอนเทนต์ที่พวกมึงรอคอยแล้ววะ <laughs> มาเดี๋ยวกูไว้อธิบายเรื่องซาอุให้ฟัง เดี๋ยวกูไว้อธิบายเรื่องซาอุให้ฟังไว้ เล่นตัวใหม่ปะจะเล่นตัวใหม่หรือจะคุยกันเพราะว่ากูเหลือเวลาครึ่งชั่วโมง เอาไง กูจะเปิดคำถามให้ถามเพราะเดี๋ยวกูกลับมาที่วันที่10คุยเหรอคุย คุยพวกมึงอยากรู้เรื่องอะไร ไหนพวกมึงอยากรู้เรื่องอะไรไหนพวกมึงถามมาสิเนี่ยมีเวลาครึ่งชั่วโมงกูให้พวกมึงถามมา เร็วๆเวลากูมีจำกัด ไอ้เหี้ยใครพลาดเยอะสุดใครพลาดเยอะสุดกูตอบไม่ได้เพราะว่าแพ้ก็แพ้ด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันกูไม่อยากหาแพ้กูไม่อยากต้องมานั่งโทษใครว่ากูแพ้เพราะมึงกูแพ้เพราะคนนู้นคนนี้กูไม่อยากโทษใครแพ้ก็แพ้ด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันเว้ยมันคือทีมแชท งงไหม มันคือทีมเว้ย ไอ้เหี้ยขอให้ผลที่แพ้สเปนขอให้ผลที่แพ้สเปนเหรอ เราเล่นไม่ได้เหมือนซ้อมแล้วกันเราเล่นเหมือนซ้อมแต่เราไม่ได้ adapt กับหน้างานเนอะปะเราแค่ไม่ได้ adapt กับหน้างานอะไรเงี้ย ก็เลยแพ้มันแค่นั้นเอง ก็แต่เอาจริงนะตอนเล่นตอน map เขาเรียกอะไรอะแบบ โอเอซิสปะไม่ใช่โอเอซิสอิลีออสก็เล่นตามซ้อมอะกูเล่นเหมือนซ้อมแล้วก็ เอ้าคุณบอลมานี่ดิเข้ามา ก็กูรู้สึกว่ากูเล่นเหมือนซ้อมเว้ยกูเล่นเหมือนซ้อมตลอดไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ แต่กูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันแพ้มันแพ้ก็คือเราต้องรับผิดชอบด้วยกันอ่ะคือมึงจะมานั่งโทษคนใดคนหนึ่งไม่ได้มึงเข้าใจใช่ปะมันคือเกมทีมเว้ย ไอ้อะโบสามมีผลเยอะไหมโบสามมีผลเยอะมากพวกกูคิดว่าถ้าพวกกูโบห้าแก้ได้ แค่นั้นเลยเว้ย เรื่องที่พี่เกือบต่อยกับแท็กสเปนด้วยไม่ได้ต่อยมันคือบัฟกันเฉยๆเว้ย ออฟไลน์มาขอจริงเล่นไม่ออกอยู่แค่นั้นคือเอาจริงๆนะกูพูดกับพวกมึงตรงๆนะเดียวโต้อะ ไอพวกที่บอกว่าไม่เอา main D.Va ธรรมชาติมาลงอิลีออสไม่เอา main D.Va ธรรมชาติมาลงอ่ะมึงรู้ป่าวว่าเรียวโต้ win rate กู 100% นะเว้ย ดีว่าพวกกู full hold ทุกทีมเลยถามจารย์พุทธดิ เรียวโต้อะเราไม่แพ้ใครเลย ดีว่าพวกกู full hold 100% เลย เนี่ยที่พวกมึงด่าดีว่ากูงุนงี้งั้นอะ ไอ้เหี้ยอีลีออสอะพวกกูก็ชนะเกือบทุกทีมเลย ไอ้เหี้ยทำไมต้องกูยังโทษมึงคนเดียวถ้ามึงเอางี้แชทถ้ามึงไม่รู้สึกว่าถ้ามึงรู้สึกว่าปีนี้มึงหาใครด่าไม่ได้อะมึงมาลงที่กูแล้วกันเดี๋ยวกูรับไปเองนี่ ไอ้เหี้ยหล่ออีกแล้ว
ทำไมไม่เล่น Circuit Royal
ทำไมไม่เล่น Circuit Royal
ซ้อมแพ้ทุกทีมเลย Circuit Royal จะเล่นทำบ้าอะไร
Circuit Royal ซ้อมแพ้ทุกทีมเลยและรีอัลโต้เป็นแบบเดียวที่พวกกู full hold ทุกทีมแชทรีอัลโต้พวกกูไม่เคยแพ้ใครเลย เอาคุยกันด้วยกันไหมเดี๋ยวเอาไว้ตรงกลาง
ไม่เดี๋ยว
เสียบได้อะ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมแพ้ว่ากูงงไอ้ก็ Circuit พวกกูแพ้กันหมดเลยพวก Circuit อะใครอยากเล่นไหนเหี้ย เดี๋ยวบ้านเกิดแล้วเหรอไม่พอไปกูลงอะไอ้เหี้ยพอกูเล่นดีว่าแล้วแม่ง full hold ทุกทีมเลย เคยต้องว่าจะเป็นไหมไม่เคย เกาหลีเอาจีนลงจะไม่ลงแล้วใครจะเอาจีนลงไม่มีกูคิดว่าซาอุเนี่ยความหวังสุดท้ายละ เอาคร่าวๆไปก่อนไม่คร่าวๆที่พวกมึงอยากรู้อะ ทีมไหนบ้างที่ซ้อมด้วยมีซาอุ มีอังกฤษมีออสมีญี่ปุ่นโอ้ยแทบจะทุกทีมอะ ไอ้อะสัตว์บ้านเกิดทีไรแทบจะแตกตลอดเลยที่อะไรอะ ไอ้อะแทบจะแตกตลอดเลย เสียใจขนาดไหนครับจงอธิบาย คือกูไม่ได้เตรียมใจมาแพ้สเปนอะคือกูเตรียมใจมานั่งไปแข่งอะนึกออกปะ คือกูไม่ได้เตรียมใจที่จะมานั่งตรงเนี้ยแชท ไอ้เหี้ยกูเตรียมใจที่กูจะเข้าอยู่ไปในฮอลอะไอ้เหี้ยเวทีนั้นมันคือเวทีของกูกับพี่พุทธอะมันคือปีท้ายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ไม่เข้าบ้างพูดดิ
ฮะ
ตอบ
เข้าไปของพี่อะ
กำลังหาอยู่
เอ้ยกลุ่มไหนง่ายสุดกลุ่มกูนี่แหละง่ายสุด ไอ้เหี้ยง่ายสุดเว้ย ทำไมบาลีโดนตัดบ่อยจังทำไมบาลีโดนตัดบ่อยจังให้พี่พุทธตอบแล้วกันแล้วเนี่ย ผมว่าเราไม่น่าไปแพ้แผนเขานะแพ้คม ไม่มันไม่เชิงว่าแพ้แผนมันไม่เชิงว่าแพ้คมหรอกแชทมันคือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราควรจะเปลี่ยนแต่เราไม่ได้เปลี่ยนแค่นั้นเองเว้ย ไอ้คือกูแค่ไม่อยากมานั่งตรงนี้ในฐานะสตรีมเมอร์คือกูรู้ว่า part ของกูในส่วนที่พวกมึงมองอ่ะไม่อาจจะกลายเป็นสตรีมเมอร์ไปแล้วกูเข้าใจเว้ยแต่ในใจลึกๆกูอ่ะเมื่อปี 2019 กูมาแล้วกูไม่ได้แข่งอ่ะ แล้วมาปีนี้กูอยากพาน้องๆให้แม่งไปได้ไกลที่สุดอ่ะไอ้เหี้ยแล้วสุดท้ายกูต้องมานั่งอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย นั่นแหละมันก็เลยเสียใจที่พาน้องๆไปไม่ได้ไอ้เหี้ยก็เอาจริงไม่กล้าพูดต่อหน้าน้องๆนะไม่กล้าพูดต่อหน้าน้องๆ ก็ถ้าน้องๆดู stream พี่อยู่นะ ถ้าน้องๆดู stream พี่อยู่ พี่ขอโทษที่พี่พาน้องๆไปไม่ได้ว่ะ พี่ขอโทษแล้วกันที่พี่พาน้องๆพี่ขอโทษที่ปีนี้พี่ทำได้แค่ทำตามหน้าที่แล้วกันพี่ยังแบกไม่ได้แล้วกัน ปีนี้กูรู้สึกว่ากูไม่ได้เล่นแท้งสไตล์แบกอ่ะ ปีนี้กูรู้สึกว่ากูเป็นแท้งตามหน้าที่อ่ะ พี่ขอโทษที่พี่ทำได้ประมาณนี้แล้วกัน ไอ้อะ
แม็กไป
รู้สึกไม่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันรู้สึกแบบอย่างนั้นเลย ไอ้อะ มันรู้สึกอ่ะแค่นั้นเว้ย แล้วในฐานะได้ประโยชน์หรือได้โอกาสอะไรกลับไปบ้างมันได้อะได้อยู่แล้วมันได้ประสบการณ์ได้อะไรมันได้ทุกอย่างแหละแชทแต่แค่ว่ามันได้ค้างคามันเลิกค้างคากับอะไรแบบนี้ด้วย มันได้หลายๆอย่างที่ไปสอนคนรุ่นต่อไปอะไรเงี้ย ไอ้พุทธทำอะไรกับจอกูวะ <laughs> ได้ยัง
ให้กู
แล้วเป็นบัฟโกตีสัตว์ใช่ใช่ แล้วเมตาใช่ใช่ ไม่มันเป็นเชิงที่เราต้องเลือกเว้ยแชทปีนี้เราต้องเลือกว่าเราจะเป็นแท้งสไตล์แบกหรือว่าเราจะเป็นแท้งสไตล์ ทำเพื่อทีมนึกออกไหมแล้วกูลง detail มาแล้วว่าคือทีมมันไปในทิศทางที่ว่าเราต้องเล่นเป็นแท้งสไตล์ติ๋มกดดันพื้นที่กินพื้นที่ไปเรื่อยๆแล้วไม่รับ damage เยอะค่อยๆกดดันแท้งฝั่งตรงข้ามให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้ทีมเล่นง่ายที่สุดนั่นคือแท้งที่กูเซตมาปีนี้แล้วซึ่งถ้าสมมติเป็นกูลงแล้วกูจู่ๆกูบอกน้องว่าเฮ้ยกูจะเล่นแบบแบกนะเด็กๆมันก็ไม่ได้ปะ นึกออกไหมมันก็ไม่ได้เว้ย ก็คือมันก็เลยต้องเล่นสไตล์นี้ไปมันก็ได้เท่านี้แหละ ไอ้อะอีมาเล่นแท้งติ๋มใช่ ถ้าคอบุญลงจะมีอะไรเปลี่ยนไหม มึงคอบุญลงในจักรวาลไหนอะ
อ่ะแล้วพูด
ไอ้อะคอบุญลงในจักรวาลไหนไอ้พุทธทำอะไรอะพุทธ ไอ้พุทธทำอะไรไม่รู้แชทตอนนี้กูหายไปแล้ว ไอ้พุทธอย่าสนดิ
กลับมาแล้ว ไม่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฮีย คือมันไม่รู้ว่าไอ้บุญลงในจักรวาลไหนแล้วมันจะเปลี่ยนไปมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนมึงนึกออกปะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยิน
แต่กูก็อย่างที่กูบอกอะว่าตอนกูลงอะวิลเลจกูอะตอนกูเล่นดีว่า 100% เลยตอนกูเล่นดีว่ากูแทบจะไม่แพ้ใครเลยแชท นึกออกปะ ไอ้อะ ตอนกูลงมันแทบจะแบบ เอามาร์คเล่นดูไปจบเอามาร์คเล่นดูไปหรอไอ้มาร์คเล่นดูถามว่ามันอาจจะดีกว่ากูไหมอาจจะดีกว่าแต่ต้องยอมรับก่อนว่าตอนเนี้ยแท้งที่มันเล่นดูมกันตอนเนี้ย คือถ้ามึงเจอ mirror ดูมอ่ะมันไม่ใช่ดูแบกเว้ยมึงดูอย่างไอเล็กนี่ไอ RTK อ่ะตอนมันเล่นดูมที่มันมาเล่นดูแบกอ่ะแล้วมันเจอดูมที่กูเล่นดูมธรรมดาด้วยป่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อ
มันก็โดนกูเป็นขี้อ่ะงงไหม คือตอนเนี้ยแท้งสไตล์แบกใน patch เนี้ยมันยากมากเลยเว้ยมันไม่ใช่แท้งแบกงงป่ะ patch นะตอนเนี้ย ไอ้อะ
ได้ยินไหม
มัน <coughs> what if อ่ะใช่มัน
ฮัลโหลฮัลโหล
what if เว้ย
ฮัลโหล อ่าได้ยินแล้ว
ไอ้แท้งควรจะเล่นแบกถึงจะถูกไหมไม่ถูกตอนนี้แท้งก็กูยกตัวอย่างตอนกูเจอฮ่องกงไง มึงจำได้ไหมตอนกูเจอฮ่องกงอ่ะ
อืม
ไอ้อะ จำได้ไหมตอนกูเจอฮ่องกงที่ไอ้เล็กมันเล่นสไตล์แบกอ่ะแล้วมันเข้ามาปุ๊บมันเจ็บมันเข้ามาปุ๊บมันโดนกูเคาน์เตอร์อ่ะแล้วมันสุดท้ายมันก็ต้องกลับคือแท้งอ่ะมันเล่นสไตล์แบกไม่ได้ patch เนี้ย
มาเดี๋ยวเล่าเรื่องปื้มตายง่ายให้ฟัง
คือมันเล่นแบกไม่ได้ ไอ้เหี้ย
ไอ ผมไปนั่งดู replay มาประมาณ3-4รอบคืออย่างนี้ คือทีมเราอ่ะซ้อมสไตล์เล่นบิกกิตแบบโถม
ใช่โถม
ก็คือเล่นบิกกิตอ่ะ รอเข้าพร้อมกับดูม แล้วสเปนอ่ะแม่งดู replay เว้ยแม่งทำการบ้านมาเลยว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ไอ้ปื้มอ่ะหรือปาเรียโดนทิ้งให้อยู่คนเดียว
มันจะโดนทิ้งอยู่แป๊บหนึ่ง
แต่สเปนเนี่ยมัน advance กว่านั้น อ่า ปกติเวลาเข้ามาล้วงอ่ะ
ดูเสียงดังขึ้นอีกไม่เบี้ย
เวลาเราจะเข้าไปล้วงให้ซับตายใช่ไหมเขาจะส่งเทเซอร์กับวินตันมาใช่ไหมแต่สเปนอ่ะมันเอาสอง support อ่ะก็คืออานาเห็นมันเล่นใช่ไหมมันจะเล่นอานากับอิลารีใช่ป่ะ มันเอาอานากับอิลารีอ่ะยืนในที่ที่สามารถยิงปาลีได้เว้ยแล้วยิงคนละนัด จิ้วแล้วเทเซอร์เข้าเท่ากับว่าไอ้ปื้มอ่ะจะอยู่ในสถานะที่ต่อให้บิ๊กกิต heal ก็ heal ไม่ทัน คือมันต้องเล่นเล่นโดยที่ตัวเองอ่ะห้ามโดน support สองตัวยิง ห้ามโดนเลย แต่ว่าสเปนทำกับนั้นกับไอปาลีอ่ะทุก fight มันจะแบบยิงยิงตัดเลือด support อ่ะให้แบบให้เทเซอร์ตัวเองอ่ะ เล่นโดยไม่ต้องพยายามแบบ ยิงทั้งแม็กอ่ะ คือมันฆ่าง่ายขนาดนั้นเลยอ่ะเออ
ทำไมไม่เจอจีนก่อนใช่คือถ้าอย่างที่กูบอกอะถ้าสมมติเราเจอจีนก่อนอะเราสามารถเก็บแผนได้เจอจีนก่อนอะคือดีสำหรับดีสุดสำหรับเรา
ใช่เรา ไม่รู้แผนสเปนเลย แม่งมันเฮี้ยตรงที่ว่า
ใช่เราจะไม่ต้องเปิดคอมด้วย
แม่งเล่นแผนโอซ่าเคาน์เตอร์ดูมแล้วแต่เราไม่เคยเห็นทีมอื่นเล่นเลยและไม่มีทีมไหนที่เราซ้อมด้วย ที่เล่นแผนโอซ่าเลยและทีมกูเสือกซ้อมมาแต่แผนดูม
ใช่
และแม่งเสือกเล่นแผนเคาน์เตอร์ดูมจ๋าเลย
แล้วมันโดน ใช่
ขนาดจีนอ่ะตอนเจอสเปนอ่ะยังแบบ
ไอ้เหี้ยกุยเซอร์ที่พวกมึงด่ากูกันว่าไอ้เหี้ยดูมเราไม่ทำเหี้ยอะไรมึงจำได้ไหม
แผนดูมมัน ยังแบบเออเออเลยอ่ะจีนอ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงจำได้ไหมที่มึงด่าดูกูอะไอ้เหี้ยดูพี่บ้าไม่ทำอะไรเลยดูแม่งไม่เก่งเลยนั่นนู่นนี่กูอยากให้พวกมึงนะใช้สมองกันสักนิดนึงไอ้ตัวที่ด่ากูอะแล้วไปลองย้อนดูไปดูตอนที่เหี้ยกุยเซอร์เจอสเปนอะตายเป็นขี้เลยแต่กูไม่ตายนะกูไม่ตาย ไอ้เหี้ยก็นั่นแหละเราไปดูกันก็ก่อนที่จะด่ากูสักนิดนึงกูขอร้องสักนิดนึงด่าได้แต่ใช้สมองกันนิดนึง พี่ดู replay ทีมไทยไหมเดี๋ยวกูดูแต่กูกลับไปไต้หวันพี่พุทธน่าจะกลับไปไทยก่อนปะ
เดี๋ยวดูพุธก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพุธกลับไทยก่อน
พี่เดี๋ยวไปดูของพี่พุทธก่อนก็ได้
วันพุธอ่ะวันพุธ
พี่พุทธกลับไทยกลับเลยปะกลับแล้ว
วันพุธก็จะนั่งดู
stream
replay เลย
ก็คือเดี๋ยวพี่พุทธกลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวกูกลับไทยไปถึงวันที่ 10พวกกูไปเที่ยวกันก่อน
เออ ไอพวกนี้มาไปเที่ยวก่อน
ใครด่าไว้ไม่ทำไว้ทำแบบเยอะไปถึงทำทรงทำทรงที่อะไรอะมาก่อนมาฟอยจีดีใจจัดคน follow ไง เพราะว่าพี่ไม่เอาแบบกุยเซอร์กันเพราะพี่ไม่เอาแบบกุยเซอร์กันไอ้เหี้ยกุยเซอร์ก็ตาย <laughs> ไอ้เหี้ยตอนนั้นเรานั่งดู replay กันอะตอนแมตช์เจอสเปนอะ
นั่งนั่งดูจีนเจอสเปนอ่ะพุทธเรียกแผนจีนว่าแผนซอมบี้เอาดูมฟิตอ่ะโดดเข้าไปเว้ยแล้วก็ดูด
แม่งเป็นขี้เลย ไอ้เหี้ยซอมบี้อะ
skill สักห้าหก skill แล้วก็ตายแล้วให้ดีเพสแบก
แล้วก็ตาย แล้วก็มาใหม่ให้พีไปแดกอยู่กันอะ บัสเล่มกลับไทยแล้วตั้งแต่บ้านได้เพื่อน
แต่ว่าที่เราแพ้สเปนอ่ะเพราะว่าไอ้บาสไม่ตายเราคุยกันแล้วเพราะว่าไอ้บาสไม่ยอมตายคือมันเข้าแล้วมันออกได้แต่จีนอ่ะเข้าแล้วแทงต้องตาย
ใช่แต่กูคุยกันแล้วนะ ตอนกูแพ้สเปนอะ ใช่
เข้าใจไหม
<laughs>
ไม่เหมือนกัน
อันนี้จริงจังคือสมมติกูเข้าไปตายโง่ๆอ่ะกูสั่งทีมต่อได้ไงนึกออกปะ คือกูสามารถแบบไม่ต้องใช้ฮิวแต่กูเสือกเข้าไปแล้วกูออกมาได้ไง นึกออกไหมกูเสือกรักชีวิตตัวเองไงถ้ากูไม่ตายตรงนั้นจบแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยกูมีคนเดียวเลย ไอ้เหี้ย มึงบอกกูออกมาทำไมวะ ไอ้เหี้ย ไอ้ตายไปที่มือ <laughs> ไอ้เหี้ยเอาจริงจัง ไอ้เหี้ยจริงจังเลยก็นั่นแหละลองเดี๋ยวรอเนี่ยเดี๋ยวรอพี่พุทธกลับไปไทยก็เดี๋ยวพี่พุทธไปดู replay ก็เดี๋ยวกูกลับมาดูอีกทีนึงแต่ถึงตอนนั้นกูน่าจะพูดเยอะแบบเยอะกว่านี้เพราะอยู่ตรงนี้มันแบบยังไม่ได้อยากโฟกัสเรื่องงานแบบหรือว่าเรื่อง replay อะไรขนาดนั้นไง ไอ้เหี้ยก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวมีคอนเทนต์ทำกันต่อ มากลับไทยวันไหนมากลับไทยวันที่10แต่เดี๋ยวพี่พุทธกลับก่อนใช่ไหมช่วงนั้นมึงก็ไปอยู่กับพี่พุทธก่อนก็ได้
ก็ไม่เที่ยวไงก็เลยกลับก่อนไอ้พวกนี้มันไปเที่ยวไง
ใช่ไปเที่ยว กูต้องไปเที่ยวต่อ
ไม่มีตังค์เที่ยวอ่ะไม่จน จน
<laughs> ไอ้เหี้ยก็ไม่มันไปเที่ยวเราบินกลับเครื่องที่ไต้หวันใช่ไหมล่ะแล้วคือกูอะถ้ากลับไทยเลยมันก็น่าเสียดายนึกออกไหมกูเลยไปไต้หวันต่อสักนิดนึงแล้วกลับมาก็จะได้อยู่กับช่องแชทไปนานๆไงกลับมาปุ๊บก็ไม่มีข้ออ้างละก็อยู่กับพวกมึงยาวๆทั้งวัน stream สัก24 ชั่วโมงอะไรเงี้ยกลับมาเอาให้หายคิดถึง
ซาโอเก่งขนาดไหนเราซ้อมด้วยแล้วสู้ไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้เลยโดนเฮ้ยเราได้อยู่ map ย่อยอะได้หนึ่ง
ไม่สู้ไม่ได้เลย อย่าใช้คำว่าสู้เลยแบบว่า
ได้สู้ดีกว่าใช้คำว่าได้สู้
เราได้เซอร์ไพรส์เขาแมปหนึ่งอ่ะ
เราได้สบายเขาที่เหลือพอมันตั้งตัวได้อะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือ ขี้เลยอ่ะ เละเลยอ่ะ
โดนกูถึงบอกไงว่าเอาจริงๆไปแชทปีนี้ซาอุมีสิทธิ์แชมป์นะเว้ย ซาอุมีสิทธิ์แชมป์จริงจังจริงจังด้วยปีนี้
ไม่ซาอุก็จีนอ่ะ
ยังไงสองทีมนี้ก็เข้าไปแล้ว
อืม
เราซ้อมแพ้ทีมไหนเยอะสุดครับหลังๆมา บอกได้ไหมอันนี้บอกได้หลังแชท
ทีมที่ซ้อมด้วยเยอะที่สุดคือ ออสกับญี่ปุ่น
หลังๆมาเราซ้อมไม่แพ้เลย
นะ
ใช่หลังๆมาตอนซ้อมอะเราไม่แพ้
ไม่หลังๆซ้อมมาไม่แพ้เพราะว่าซ้อมแต่ทีมห่วยๆไง
ไอ้เหี้ยไม่เราซ้อมกับพวกออสกับญี่ปุ่นเลย
แบบ เราซ้อมกับแบบหน่อมแนมหน่อมแนมแบบโคลัมเบียอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ญี่ปุ่นด้วยออสด้วยเราก็ไม่แพ้
บราซิลอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นน่ะก่อนจะขึ้นไปเจออะไรอ่ะไปเจอฝรั่งเศสอ่ะ
ญี่ปุ่นตอนเจอฝรั่งเศสอะ
โดนเราตบไปขี้
ไอ้เหี้ยโดนพวกกูตบเป็นขี้อะแชท
คือแบบว่า scrim กับญี่ปุ่นแล้วปิดหน้าบ้านญี่ปุ่นแบบทุก map อ่ะ
เออ
ก่อนที่มันจะขึ้นไปแข่งกับฝรั่งเศสอ่ะ
ถึงขั้นนั้นอะ แล้วมันไปตบฝรั่งเศสอะพวกกูงงอะ
แล้วมันไปตบฝรั่งเศส
อันนี้จริงจังคือพวกกูตบญี่ปุ่นแบบหน้าบ้านอะ ในซ้อมอะคือโดนกูเป็นขี้เลย อยู่ถึงกี่โมงอยู่ยาวเลยพี่วันเนี้ย
แต่คือพอญี่ปุ่นแข่งกับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสปุ๊บทวิตเตอร์พิมพ์
เออ
KSG Doom Fit God โดนกูตบกันเป็นขี้ในซ้อม
นั่นแหละ <laughs> แม่งโดนพวกกูตบเป็นขี้เลยเว้ยมึงงงปะเนี่ยในซ้อมพวกกูยังเก่งเลย ไอ้เหี้ยเขาเรียกแพ้ทาง <laughs> ไอ้เหี้ยเอาจริงๆพวกกูตบเป็นขี้เลยในซ้อมอะเอาจริงๆในซ้อมอะถ้าไม่นับทีมอ่อนนะและทีมที่พอๆกับเราอะแล้วเราตบเป็นขี้อะกูรู้สึกว่าเราพัฒนาแล้วก็ในซ้อมแม่งผลงานแม่งดีกว่าในแข่งอะอันนี้จากใจถ้ากูอันนี้กูพูดตรงๆนะถ้ากูคิดว่าถ้าเราเล่นได้เหมือนซ้อมแล้วไม่หลอนไม่อะไรกันนะ ถ้าเราเล่นได้เหมือนซ้อมอะ top 8มีให้เห็นสบายๆเลยเผลอๆตบอเมริกาให้ดูด้วย แต่ก็อันเนี้ยมันก็เป็น what if อีกไงนึกออกปะเหมือนมึงถามกูว่าถ้าไอ้บุญลงมันจะเป็นแบบไหนอะคือถ้าพวกกูไม่หลอนอะถ้าเอาแค่ผล performance ในซ้อมอะหลอมๆเลย
แม้แต่ปัญหาจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ สิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆที่ทำให้เราสู้สเปนไม่ได้เพราะว่าไม่มีทีมที่เล่นโอริซ่าให้เราซ้อมด้วยเลย
ใช่ไม่มีทีมที่เล่นโอลิซ่าให้เราซ้อมด้วยเลย
ตั้งแต่อยู่ไทยจนบินมาถึงนี่ไม่มีทีมไหนเล่นโอริซ่าเลยแม้แต่ทีมเดียวเว้ย
ไม่มีทีมไหนเล่นโอลิซ่ามีไอ้ทีมส้นตีนเนี่ยแม่งเล่นโอลิซ่า
คือทีมไทยอ่ะซ้อมแผนไว้ counter dive ซ้อมแผนไว้ counter Bastion
ฮัลโหล โอเค 10 more minutes
คือเราซ้อมแผนที่แบบเป็นแผน meta หลักอะไอแผนซิกมาเหมยบัตชั่น
ชัวร์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอีก10 นาทีแชทเขาให้แค่10 นาที
แผน แผน Doomfist เดียวกันที่เกาหลีเล่นเพราะเราซ้อมกับเกาหลี
ใช่แล้วเราลอกมา
ก่อนบินมาแล้วเราเห็นว่าเกาหลีเล่นแผนเดียวกับเราเลย
เออไม่เอาจริงๆเราไม่ได้ลอกแม่งด้วยนะ
คือเราอะซ้อมแผน counter meta หมดเลย
อันพูดตรงนี้เลยตอนแรกอะกูให้เล่นบอลสี่ยิงก่อน
อืม
แล้วแม่งโดนซิกมาบัตชั่นแล้วแม่งก็ adapt มาเรื่อยๆจนมาเป็นดูมพอเริ่มรู้ว่าดูมชนะเอาดูมมาตบบัตชั่นเอาดูมมาตบบัตชั่นเสร็จปุ๊บแล้วเราไปซ้อมเกาหลีเกาหลีแม่งเสือกเล่น comp เดียวเราแล้วเราคิดละถ้างั้นเรามาถูกทางละ เราเล่น comp นี้ได้ ไอ้เหี้ยแล้วตอนนั้นอะแม่งไม่มีทีมไหนเล่นโอริซ่าเลย
ทำไมฟินแลนด์ถึงตึงจังเพราะว่าเขาเตะ main tank ออก
ใช่ไอ้เหี้ยไรฮาร์ดมันติก
อันนี้คือ fact เลยคือจริงๆแล้วฟินแลนด์เป็นทีมที่เล่นแต่
ไอ้เหี้ยมันติ๊กอะ
Reinhardt 24 ชั่วโมงแต่
เออ
แทงฟินแลนด์ดันไปมีข้อพิพาทกับ ยาซาน
อ่า
ก็เลยโดน
และที่ซาอุเก่งก็เพราะว่าแท้งทีมฟินแลนด์กับไอ้เหี้ยยาซาทะเลาะกันแล้วแม่งเลยโดนแบน
เออก็เลยโดนแบนทั้งคู่ไม่ให้มาแข่ง
แม่งโดนแบนทั้งคู่เลยทำให้สองทีมนี้แม่งเก่ง
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าไอ้นี่ก็เก่งไอ้ซาอุก็เก่งขึ้นไอ้ฟินแลนด์ก็เก่งขึ้นกลายเป็นว่าไอ้การทะเลาะกันของสองคนของประเทศชาตินี้แม่งทำให้ทีมตัวเองเก่งขึ้นเฉยงงชิบหาย
ไอ้เหี้ยซาอุก็เก่งเพราะไอ้เหี้ยยาซานออก เออ ทำให้ทีมแม่งดีขึ้น เอ้ยอันนี้จริงจังอันนี้ fact แชทอันนี้ fact โอเคปะแต่เดี๋ยวอีก10 นาทีเราจะไปกันแล้ว อ่ะมีคำถามอะไรถามมาเร็วๆ เขามาเร่งแล้วตะกี้
เออเขาบอกอีก10 นาทีลง
เออเขาให้แค่นี้
stream เที่ยงไงอีก15 นาทีเนี่ย
เออ
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งซาอุทำไมมันถึงเก่งจังเลยอันนี้ ขอเล่าความโกงของมันหน่อย มันเอา โค้ชโอวัตลีกที่ไม่ใช่คนซาอุ มาโค้ชให้ทีมมัน
ได้ด้วยเหรอ
ได้
เออ
ไม่ได้โค้ชโดยที่บริษัทจ่ายตังค์ให้แต่ซาอุจ่ายตังค์ให้โค้ชสองคนนี้โค้ช
อ๋อ เชี่ยก็คือใช้อำนาจเงิน
ได้โค้ช ได้คาลิฟอดีตอนาที่เก่งที่สุดในโลกจากเกาหลีไปโค้ชให้แล้วก็ได้หนึ่งใน support ของเดนมาร์ก ชื่อว่าอะไรวะเคเล็กซ์
เออ
อ่า
เชี่ยก็คือเหมือนเอาเงินฟาดอ่ะอ่ะมึงไม่ได้แบบว่าทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงไม่ต้องไปในนามมาแต่กูให้เงินมึง ไอ้เหี้ยก็เงินมันเยอะอ่ะแชทอ่ะครับเราก็เงินมันเหลืออ่ะ เหี้ย โอ้
ได้ไม่ได้ดูคู่นี้
ย แต่เราไม่ได้ดูคู่นี้แล้วดิ
เสียดาย เออเราไม่มีเวลา
เดี๋ยวเราวันนี้เราไปถ่ายบรรยากาศในงานกันดีกว่าตอนคู่ชิง
stream ละ ไปถ่ายเออเนี่ยเดี๋ยวเราไปนั่งดู
เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูลงใน story ในทวิตมี story แล้วช่องแชทบอกช่องแชทด้วยแชทตอนเนี้ยไปในทวิตอ่ะมีใน
อ่าใช่
story แล้วก็เดี๋ยวพวกกูจะอัพพวกบรรยากาศต่างๆอ่ะใน story ก็อย่าลืมมาดูกันได้เยอะโอเคป่ะ ในทวิตมีแล้วนะตอนนี้แล้วเดี๋ยวก็วันนี้ไปแล้วแชทเดี๋ยวเจอกันอีกทีของบาสมาวันที่10ของพี่วุฒิวันที่เท่าไหร่
หมายถึงอะไร stream เหรอ
เอา stream อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวบาสมาอีกที
stream วันพุธนี้ วันของพี่วันที่วันพุธนี้
ของพี่วุฒิวันที่ 8ของพี่วุฒิวันที่8ของบาสมาวันที่10นะครับ
วันที่8 ขอน้องๆตื่นสนามไหมอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าน้องๆทีมชาติไทยไม่ตื่นสนามแต่เรื่องหนึ่งเลยที่ผมสัมผัสได้คือวันที่เจอจีนน่ะน้องๆกลัวแพ้มากเกินไป
ใช่
รู้สึกได้เลยว่าดีเพชรไม่ค่อยเดินแล้วอะแบบ
ไม่คือมันกดดันด้วยแหละ
กดดันเพราะว่าเราไม่อยากแพ้
มัน ใช่มันกดดัน คือจะว่ายังไงเดียมันกดดันอ่ะ
คือด้วยความที่เล่น support แล้วยืนอยู่ข้างหลังอะแม่งเห็นเลยว่าแบบไอ้ที่ทำไมน้องมันไม่เดินเลยวะทำไมกูแบบกูจะฮิวแค่เดียวมันไม่เดินเลยอะ
ไลฟ์ไม่โทรศัพท์ไม่ได้เน็ตกากอะดิชิงแชมป์วันนี้เลยชิงแชมป์วันนี้เลยเอ้ยแล้วกู raid ไปหาใครได้บ้างวะ แป๊บนึงกู raid ไปหาใครได้บ้างอะ แป๊บนึงนะแชท ทวิชแป๊บนึงหาช่อง raid ก่อนหาช่อง raid ก่อน
ฮอเขาไม่มี Wi-Fi ให้เหรออุ้ยผม เน็ตเล่าให้ฟังฮอเนี่ยคนแม่งเยอะมาก
ไอ้เหี้ย
แต่ Wi-Fi ที่เนี่ย
ไทย
ไม่แหลกเลยคือเราสามารถใช้ Wi-Fi ของที่ฮอนี้ได้
แชทมันต้อง search ยังไงวะไทยเหรอ
โดยที่แบบ ไม่
มีใครอยู่บ้างอะมีใครอยู่บ้าง
เขาเรียกอะไรไม่อืดเลยอะ แบบไม่อืดเลย
อ่ะไปแชทงั้นไปหาพี่ออมดีนะโอเคป่ะ
ต้องโฮสไปให้ออมดีดิเพราะว่าโอมไปให้เทคไม่ได้เทคนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยหมดเวลาเหมือนกัน
เออไป ไปหาพี่ออมดีนะไปเล่นกับพี่ออมดีต่อนะโอเคป่ะบอกทีทามาให้เลื่อนครับ
เออ
โอเคไหม
เจอกันวันพุธครับทุกคนเจอกันวันพุธ
เจอกันวันที่10เลยครับผม เจอกันครับเฮ้ยกูถึกป่ะเนี่ย
ส่วน ช่องบาสก็เจอกันวันศุกร์
เจอกันวันที่10เลย
ไปแล้ว อ่า
เดี๋ยวบ้าขออนุญาตเป็นตัวไปเที่ยวไต้หวันก่อนโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเที่ยวไต้หวันเสร็จเดี๋ยวกลับมาเล่าทุกอย่างให้ฟัง เดี๋ยวกลับมาเล่าทุกอย่างให้ฟังเลย A O D I ป่ะวะ ชิบหายแล้วแชทกูต้องเดทยังไงวะเนี่ยถูกปะ เดทยังโอเค เจอครับทุกท่านสวัสดีราตรีสวัสดิ์เว้ย bye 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 บอกก็บอกก็ โอเค stop streaming.